ตัวละครโค้ตเตอร์ออกมาพร้อมหมดแล้วเ่อเฉลยไม่ทีละคนแล้วว่าใครเล่นเป็นอะไรกันอ่าใช่ครับใช่ยังไงบ้างเราจะได้ดูไม่ได้เหลืออีกประมาณคนสองคนสามคนอืมใช่ครับเราจะได้ดูเดือนหน้าของที่ยี่สิบหกอ่าผมนันแสดนมั้ยเพราะหลายคนคชัดๆคาดหวังอ่ะไปเบิ้ลก่อนสุดกันมากเลยครับผมเพราะว่าคือเราทุกคนเนี่ยทุกคนบอกว่าเต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากเลยรวมถึงนักแสดงน้องๆพี่ๆทุกคนที่มาร่วมโปรเจกต์นี้ ทีมกล้องผู end, ้กำกับเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนทุ่มเททุ่มใจมากแล้วก็อยากให้ผลงานมันออกมาดีแล้วผมก็คิดว่าทุกคนพร้อมที่จะให้แฟนๆดูแล้ก็รับชมไปด้วยกันนบขอบคุณพรับ เดีเจาน้องไม่ใช่ชาวติ้งจีนตรงไทยเลยเดียวแล้วด้วยความที่เจเจตเป็นน้องใหม่น้องเจตยังไงบ้างพี่เบิ้ลเดูแลยังไงบ้างกับในวงการนี้เฮ้ยนะฮะกับเส้นทางนี้พี่เบิ้ลก็ดูแลยังไงบ้างสอนเราไหมคะพี่เบิ้ลเขาก็ดูแลเราอย่างดีครับว่าสอนว่าตรงนี้ตรงนี้ไปไปตรงนี้ห้องน้ำตรงนี้ห้องแต่งตัวหมายถึงว่าเออการแสดง acting ของมันเป็นซีรีส์นี้อะไรยังงผมว่ามันก็เหมือนกันแหละครับการแสดงก็คือการแสดงแหละเราก็เราก็ สมัยนี้ปัจจุบันนี้ละครกับหนังกับซีรีส์ทุกอย่างการแสดงมันเหมือนกันแล้วใช่ใช่แล้วก็เราก็แค่ศึกษาตัวละครแล้วก็เล่นไปตามบทบาทแล้วก็ก็สนุกไปกับมันแต่ว่าสิ่งที่เราไม่เคยเจอก็คือเราแบบได้เจอโปรดักชันที่ใช้ภาพแสงสีในการช่วยเราเล่าเรื่องด้วยอย่างเราะ,นะว่าเรื่องโฟงมินิตเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าดูหลังมอมิเตอร์แล้วมันว้าวอะบางทีอะเราก็เลยแบบรู้สึกว่า มันมันจะออกมแล้วดีการก็มาร่วมงานพูดกันหนะกต้องปรับภูมิบ้างแล้วก็ตัดตัวตัดเนื้อมากราแนลอย่างนี้ยจริงก็มีโอกาสได้เจอเป็นเพื่อนก่อนหน้านี้เป็นเป็นปีๆนะครับก็คือคันยุวานี่แหละใช่เพื่อนแบบดิจิตเตอร์ด้วยกันใช่จำได้ใช่ใช่ใช่ก็ได้เจอกันแล้วก็ได้รู้จักกันได้คุยกันบ้างครับแต่ว่าพอได้มาเล่นด้วยกันจริงๆอ่ะก็ หลังจากนั้นก็คุยกันมากขึ้นเพราะว่าเราก็ทั้งรถชอบด้วยการอยู่พองมันก็มีแค่แบบเราสองคนซะส่วนใหญ่หนน<อ>แล้วก็ได้มารู้ว่าเออโชคดีที่แบบน้องชอบอะไรคล้ายๆเราแค่จะทุกอย่างนะ<อ>หลายๆอย่างเป็นแบบเพราะเรื่องแบบนาฬิกาเรื่องรถยนต์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกับน้องเรื่องนั้นได้หมดเลยผนะมก็เลยแบบโหก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าผมว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบอะไรเหมือนกันเลต,ต้องมาเล่นด้วยกัน ไปเพื่อนอะพอต้องรู้ว่าต้องมาเป็นจีดแล้วว่าได้ร่วมอะไรจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างเป็นอย่างที่เราคิดมะคือผมผมรู้อยู่แล้วว่าเขาเขาเป็นคนเก่งนะผมเพราะด้วยด้วยโปรไฟล์ของเขาด้วยพอร์ตของเขาแล้วพอได้มาเวิร์กช็อปกับเขาครั้งแรกเนี่ยผมรู้เลยว่าแบบเขาของจริงอะไรองไจริงคือคือยังไงของจริงคือบอกว่าเวลาเราเวิร์กช็อปกับใครเนี่ยมันมันเป็นการ ถ้าบอกว่ากิ๊เป็นเทคแล้วก็เขาให้เยอะมากเลยผมรู้สึกว่าแบบผมรับรู้หรือว่าใช่อรเขาเขาส่งให้เราเยอะเราผมรู้สึกว่าผมมั่นใจว่าเราจะเป็นซีนอะไรเราจะเราจะถ่ายทอดมันออกมาได้อย่างแบบได้อยู่แล้วแล้วก็พอเรามาแบบเริ่มสนิทเราก็คุยกันได้ทุกอย่างครับคือพอเราพอเราแบบเปิดใจหลจากที่เวิร์กช็อปจากที่ไอซ์เบรกิ้งแล้วเราผมรู้สึกว่าผมถามเขาได้ทุกอย่าง เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการแสดงอะไงเนาะแล้วก็เกี่ยวกับชีวิตเราเกี่ยวกับเรื่องเราโปรเจกต์นี้มันผ่านมาค่อนข้างเยอะแล้วก็สนุกไงแล้วพอวันนี้มันจะได้เห็นมันคืออะไรหรมันมีความกดดันไหมกับความคาดหวังของคนมากมากครับผมเกอมันเป็นเรื่องที่สองของผมเองแล้วก็เป็นครั้งแรกที่จะเป็นนักแสดงนักแสดงนําผมก็รู้เลยว่าการเป็นนักแสดงนำเนี่ยมันเหนื่อยเยอะเลยเหนื่อยข่อยไงเนี่ยใช่ผมแล้วแบบ คนดูจะอยู่กับเราไปตลอดอคือแบบคนดูจะอยู่กับเราเยอะมากเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่าเรื่องเนี่ยเราจะต้องแค่รู้สึกว่าเราต้องจริงใจกับมันมากเลยเรารู้สึกว่าเราต้องเคลียร์กับออบเจตกต v e m อโมเ i ลิชั่นของตัวละครขน้น จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างไงกับเรื่องแรกแต่ว่ามันก็แค่เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นนะเพราะเพราะว่าตอนนี้ตัวละครตัวนี้จะอยู่กับคนดูไปนานกว่าผมคืเรามีการจับมือกับพี่เจ๋มไหมเพราะว่าเขาก็นำพ้องกับเราใช่ผมคือเหมือนกันเรื่องที่สองของผมเหมือนกันครับก็แล้วคุณไปเล่นอะไรมาก่อนเล่นอะไรเรื่องที่สองเคยคือการจะไปเรื่อจับมือพี่เจ๋งยังไงบ้างเพราะว่าเราต้องเป็นผู้นำที่กแของคู่เพราะมันเป็น มันเป็นการแบบว่าทีมเวิร์คมากกว่าเพราะว่าไม่ไม่ได้มีใครนําใครคือแบบเราเดินทางไปด้วยกันเราเวิร์คกับมันไปด้วยกันมากกว่ามีประสบการณ์การละครเราก็เยอะพอมาเล่นเรื่องนี้มันเป็นแนวใหม่ๆเลยจริงในทางการแสดงผมว่ามันเหมือนกันครับเราก็เปลี่ยนไปตามเลคเตอร์ที่เราลาไปเลยแต่ว่าในสิ่งที่เราไม่เคยเจอบางทีคือสมมติว่าเราเล่นละครมาตลอดเลยครับเราอาจจะเจอนักแสดงบางคนที่เราเคยเจอแล้วหรือว่าวิธีการแสดงที่เราคุ้นชิน แต่ว่าพอมาเล่นกับเบียนคลาวมาเล่นกับเบลล์อย่างเงี้ยมันเป็นการแสดงที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนคือค่อนข้างจะผมผมผมอยากจะชมทงเบียนคลาวว่าเขาแบบมีทัศษคะกติเกี่ยวกับการแสดงเกี่ยวกับงานบีมากมากเพราะว่าคือต้องเล่นให้ดีต้องเล่นให้ได้ต้องเล่นให้เก่งเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนของเบียนคลาวเป็นคนมีฝีมือหมดแล้วก็เป็นคนที่จริงใจแล้วก็รักการแสดงทุกคนเพราะฉะนั้นอะ ผมผมผมก็เซอร์ไพรส์มากว่านี่เื่องที่2เองครับแล้วเล่นได้ขนาดนี้ยผมว่าเก่งมากแล้วเพื่อที่สองผมอะผมยังพูดไม่รู้เรื่องเลยครับครับผมพูดชัดใช่ชัดเมื่อผมเป็นคนไทยผมยังพูดไม่ชัดเลยแต่เนาะคืบปากดิผมขอเพิ่มอีกนิดนึงว่าอยากชมน้องๆที่ที่เข้ามาร่วมปอจินนี้คือในฐานะรุ่นที่ที่เป็นแบบว่าผมต้องแบบรับเป็นนักแสดงนำ ตอนมาเป็นส o p h o m o r e c l ผมก็ไม่ได้เป็นห่วงหรอกแต่ว่าก,ก็อยากให้แบบทุกคนทํางานเป็นทีมแล้วหลังจากที่ผมเห็นว่าน้องๆเนี่ยเขาจริงใจแล้วก็เขาใส่ใจไม่ว่าจะเป็นการเวิร์กช็อปปั้นหุ่นรูน้สึกแบบสบายใจมากเลยว่าแบบทีมทีมมันดีเนี่ยมันดีมากเลยทีทย่ทุกคนที่เขา้าเข้าร่วมโปรเจกต์เนี้ยเขาทุ่มเททุ่มใจแล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนเห็นโปสเตอร์ทีเซอร์ว่ามันมันสุดยอดริงใช่ผมครับทุกคนสามารถแบบว่าปั้นหุ่นเข้าคาแรคเตอร์ได้ดีมากเลย โพสต์แล้วไม่สามารถเดาได้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงให้เบิ้์สปอยนิดหนึ่งที่ไม่ต้องหักเงินอะยังไงสี่นาทีนะครับผมเป็นเรื่องที่สนุกมากมันเกี่ยวกับอะไรก่อนนิดนึงผมแสดงเรื่องนี้ครับที่เจิดก็แสดงเรื่องนี้ครับผมเราเล่นเป็นตัวละครที่น่าสนใจในเรื่องอสุดท้ายแล้วหลายคนจับตาเอ็นซีเพราะว่าจะเป็นบียนคารเขาเล่นจริงไม่ได้เสมือนจริงแต่เล่นจริงยังไงบ้าง รู้สึกว่าของเราเป็นเรื่องแรกไม่ไม่ใช่เรื่องแรกครับอดของเราอาจจะเป็นเรื่องที่ใช้ใช้สิ่งเนี้ยที่ซึ่งเกิดขึ้นทุกวันในโลกจริงเนี้ยมามาเล่าเรื่องดําเนินเรื่องครับผมประมาณนี้ครับอ็นซีเป็นยังไงเราก็มองเป็นการแสดงครับแล้วก็จริงๆแล้วผมว่า m ออยู่ในจุดที่เหมาะสมและถูกต้องแล้วงียค,ครับแล้วก็ เรื่องของเซฟตี้อะไรต่างๆคือคือทำยนธีเราก็ก็ทำให้เรา,าเต็มที่ทำให้เรารู้สึกแบบคอมฟอร์ทที่สุดนนครับเพราะฉะนั้นก็จริงจงเนี่ยก็ได้ถ่ายไปหมดแล้วใช่แล้วเราก็รู้สึกว่า,วามันก็มันก็เป็นหนึ่งในการแสดงที่ <c oughs> ท,ที่โอเคเราอาจจะไม่เคยได้ทำในละครแต่พอมาทำานี้เรารู้สึกว่ามันก็เป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็โตขึ้นในงาน ไม่ได้มองว่ามันเป็นเอ็นซีหรือมันเป็นอะไรผมว่ามันมันมันก็เป็นการสแร <ผม S 1> สดงเหมือนกอันนั่นแหละเพราะฉะนั้นผนมะขอฝากอีกนิดน,นึงครับผมว่าเห็นในทวิตว่ามีคนงงกับกับบโซลเทรียร์เวอร์ชันเวอร์ชันที่แบบมว่าแบบเวอร์ชันร้อนแรงมากขึ้นครับผมก็มันเป็นสามพยางค์ครับผมโซลเทรียร์โซลเทรียร์โซลเทรี ใช่ครับผมก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ทุกคนสามารถจะรับชมแบบร้อนแรงได้ครับเรตอนนี้สองเวอร์ชั่นใช่ครับผมมีเวอร์ชั่นที่จะจะอยู่ในทีวีครับก็คือจะจะเป็นของช่องวันครับผมแล้วก็ในแอปบิวอันนี้คือเวอร์ชันที่เป็นเป็บอกก็คือซอฟต์แวร์ใช่ก็เป็นเอ่อจะมีบางฉากที่ไม่มีในทีวีแล้วไงแน่นอนเวอร์ชันที่ไม่ได้ถูกตัดตัดตืดในทีวีหรอกน่าจะจิ้ไม่พอร้อนแรงอ่ะฝากเราจะได้ดูเมื่อไหร่คะ ครับผมไปดิจะได้ดูวันที่26มกราคมนะครับผมก็ออนแอร์เวลาม่าติดกันมากก่ครับมแต่ว่า26 26ชัวร์ครับก็เราถ่ายทำกันไปไม่ประมมณ2-3คิวก็ปิดกล้องแล้วครับก็ทุกคนเต็มที่มากๆอย่างที่ผมบอกการแสดงทีมงานแล้วก็อะไรต่างๆคือค่อนข้างจะแบบตื่นตาตื่นใจสำหรับผมมากๆเลยแล้วก็เราดีใจมากๆที่ได้อยู่ในโปรเจกต์นี้แล้วก็ที่ได้ทำงานกันไปด้วยแล้วก็ ฝาก four guys, don't forget, four minutes will be out next month on the 26th. You can watch it on channel 131 or view the streaming platform for the fear version. We all worked very hard. Jade and I, we put our hearts into this, and so did the team and all the other co-stars and other supporting cast. So we would love your support, guys. So don't forget to check it out next month. 恭喜他。